เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าโตฟุซังสามสูตรเนี่ยน้ำตาลต่างกันเยอะไหม แล้วนอกจากน้ำตาลเนี่ยเขาใส่เหมือนกันหรือเปล่า วันนี้เรามาดูพร้อมกันเลยครับ สีเหลืองจะน้ำตาลเยอะสุดครับรองลงมาก็คือสีฟ้าแล้วก็สีขาวซึ่งจะไม่มีเลยนะครับ เทียบจากโภชนาการและส่วนประกอบแล้วเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยครับ โปรตีนก็พอๆกันเลย สีเหลืองกับสีฟ้าเนี่ยจะต่างกันตรงแค่น้ำตาลเลยครับ ราคาเท่ากันแต่เอาน้ำตาลออก เอ้าเราก็ไม่คุ้มสิ ส่วนสีฟ้ากับสีขาวเมื่อเทียบกันนะครับ เหมือนเอาน้ำตาลออกหมดแล้วก็แทนที่ด้วยน้ำเต้าหู้เพิ่มนะ เพราะโปรตีนกับไขมันเพิ่มขึ้นครับ ถ้าเราดูแคลอรี่แล้วเนี่ยไอตัวสีขาวจะแคลอรี่สูงกว่าสีฟ้านะ เออ สีขาวไม่ได้แคลน้อยสุดนะครับ ความผอมนี่กินได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นสูตรสีเหลืองก็ต้องระวังน้ำตาลนิดหนึ่งใครหิวระหว่างมื้อเนี่ยกินพอรองท้องได้เลย แล้วก็ถือว่า healthy ด้วยครับ เพราะว่าโปรตีนสูงกว่าน้ำอื่น แล้วไม่ค่อยมีส่วนผสมอะไรที่เติมเข้ามาให้เสียสุขภาพ ส่วนตัวซันจิชอบสีฟ้าครับ เพราะว่าสีเหลืองมันหวานไปนิด ส่วนสีขาวก็จืดไป สีฟ้ากำลังดีเลยครับให้ห้าดาว แต่ถ้ากินสีขาวก็นั่นแหละให้สองดาวพอ แล้วฟิตอยู่กินได้ไหม เป็นอีก item นึงเลยนะ ใครหิวหิวอยากกินน้ำหวานอะไรเงี้ยโตฟูซังหาง่ายด้วยซื้อในเซเว่นเอา แล้วเพื่อนๆชอบรสไหนกันสุดคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ